พลิกชะตาชายาสยบแค้นตอนที่ 75 ไปตรวจค้น การบุกรุกของบ่าวรับใช้เหล่านั้นพลันหยุดลงพวกเขาหันมาคำนับอันหลิงเกอที่แสดงสีหน้ามิพึงพอใจเป็นอย่างมาก นางกวาดสายตาเย็นชามองบ่าวรับใช้เหล่านั้นทีละคนจากนั้นก็ชี้ไปที่บ่าวผู้หนึ่งแล้วเอ่ยถามเสียงเข้ม บอกข้ามาว่าเหตุใดพวกเจ้าจึงบุกรุกเรือนของข้าหากมิมีเหตุผลดีพอข้าจักเรียนท่านพ่อให้นำตัวพวกเจ้าไปเฆี่ยนคนละยี่สิบไม้ เรียนคุณหนูใหญ่ท่านอย่ามีโทสะไปเลยขอรับพวกข้าน้อยได้รับคำสั่งจากฮูหยินรองให้มาค้นเรือนชีอูมิใช่การบุกรุกหรอกขอรับ พวกเจ้าช่างกล้าแม้แต่เรือนชีอูของคุณหนูใหญ่ยังกล้าบุกเข้ามาแล้วบอกว่ามิใช่การบุกรุกได้อย่างไร ปี้จูกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันออกไปดวงตากลมโตของนางจ้องเขม็งไปยังบ่าวรับใช้เหล่านั้น แม้ว่าคุณหนูใหญ่จักอ่อนโยนและใจดีพวกเจ้าก็อย่าคิดรังแกกันได้ง่ายๆพวกเจ้าแต่ละคนมิรู้จักประมาณตนเสียเลยกล้ามาวางอำนาจใส่เรือนชีอู่เยี่ยงนี้ คำกล่าวของปี้จูเป็นเหตุให้ใบหน้าของบ่าวรับใช้เหล่านั้นแสดงท่าทีอึดอัดใจออกมา ฮูหยินรองสั่งให้พวกข้าน้อยมาค้นเรือนชีอู่พวกข้าน้อยมิอาจปฏิเสธได้ขอรับ แม้หวังซื่อจักแย่งสิทธิอำนาจในการดูแลห้องเก็บสมบัติจากมือของหลี่ซื่อไปแล้วทว่าเรื่องต่างๆในจวนโหยังถูกปกครองโดยหลี่ซื่อ บ่าวรับใช้เหล่านี้มีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยของจวนโหจึงต้องอยู่ภายใต้อำนาจของหลี่ซื่อไปโดยปริยาย อันหลิงเกอได้ฟังเยี่ยงนั้นก็เลิกคิ้วขึ้นดวงตาทอประกายแข็งกร้าวจ้องมองบ่าวเหล่านั้น อีเหนียงสั่งให้พวกเจ้ามาค้นเรือนของข้าหรือ ขอรับคุณหนูใหญ่หากมิมีคำสั่งของฮูหยินรองพวกข้าน้อยจักกล้าตรวจค้นเรือนคุณหนูใหญ่ได้เยี่ยงไรเพียงเพราะฮูหยินรองมีคำสั่งพวกข้าน้อยจึงมิอาจปฏิเสธได้ขอคุณหนูใหญ่อย่าทำให้พวกข้าน้อยลำบากเลยขอรับ ข้ามิทำให้พวกเจ้าลำบากหรอก อันหลิงเกอกระตุกยิ้มมุมปาก พวกเจ้าต้องบอกข้าว่าอีเหนียงสั่งค้นทุกเรือนในจวนหรือสั่งค้นแค่เรือนของข้าเท่านั้น บ่าวรับใช้เหล่านั้นหันไปสบตากันโดยมิรู้จักกล่าวเยี่ยงไรดี ปี้จูยกมือเท้าสะเอวแล้วจ้องเขม็ง เหตุใดพวกเจ้ามิตอบคุณหนูใหญ่แม้แต่คำถามนี้ก็ตอบมิได้เชียวหรือคงมิใช่ว่าพวกเจ้าสร้างข้ออ้างขึ้นมาเองเพื่อเข้าไปในเรือนของคุณหนูใหญ่หวังลักขโมยหรอกนะสมบัติของคุณหนูใหญ่มีมิน้อยหากพวกเจ้าหยิบไปบ้าง มิกล้ามิกล้าขอรับพวกข้าน้อยมิกล้าขอรับ บ่าวรับใช้ผู้หนึ่งรีบปฏิเสธ เรียนคุณหนูใหญ่ฮูหยินรองสั่งให้พวกข้าน้อยมาค้นเรือนท่านผู้เดียวขอรับส่วนเรือนผู้อื่นนั้นยังมิมีความผิดปกติอันใดขอรับ มิมีความผิดปกติอันใดอย่างนั้นหรือหมายความว่ามิได้สั่งคนไปค้นเรือนอื่นสินะ เมื่อคิดได้เช่นนี้อันหลิงเกอก็ยกยิ้มมุมปากในตาฉายแววน่ากลัวขึ้นมาจนเป็นเหตุให้บ่าวเหล่านั้นรู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งกาย ที่เรือนผู้อื่นมิมีความผิดปกติอันใดอีเหนียงสั่งคนมาค้นแต่เรือนของข้าหมายความว่าเยี่ยงไร อันหลิงเกอถามด้วยน้ำเสียงเย็นชามิสามารถคาดเดาได้ว่านางกำลังคิดอันใดอยู่เป็นเหตุให้บ่าวเหล่านั้นรู้สึกกลัวจนมิกล้าขยับตัวไปไหนได้แต่ก้มหน้าเอาไว้มิกล้าเงยหน้ามองอันหลิงเกอ พวกข้าน้อยก็มิเข้าใจเช่นกันขอรับเราทำตามคำสั่งเท่านั้นคุณหนูใหญ่โปรดให้ความร่วมมือด้วยขอรับ บ่าวรับใช้คนเดิมข่มความหวาดกลัวเอาไว้แล้วกล่าวทั้งที่ยังก้มหน้าแสดงถึงความแน่วแน่ที่จะเข้าไปค้นเรือนตามคำสั่ง ปี้จูหัวเราะเยาะออกมาแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เจ้ามีสิทธิ์อันใดมาบอกคุณหนูใหญ่ให้ความร่วมมือคุณหนูใหญ่เป็นเจ้านายตัวจริงแห่งจวนโหและเป็นบุตรสาวคนโตของท่านโหฐานะสูงส่งเยี่ยงนี้แต่พวกเจ้าอยากบุกค้นเรือนคุณหนูใหญ่แล้วยังกล้าขอร้องให้มอบความร่วมมือผู้ใดกันที่มอบความใจกล้าเช่นนี้แก่พวกเจ้า หลายวันมานี้ปี้จูต้องรับมือกับการวางอำนาจในเรือนฉีอูจากแม่นมเจ้าคำพูดคำจาของนางจึงไร้กาจขึ้นมาก เพียงนางกล่าวมิกี่คำก็ทำให้บ่าวรับเหล่านั้นรู้สึกละอายใจขึ้นมาจนนิ่งเงียบพูดอันใดมิออก ช่างเถิดข้ามิทำให้พวกเจ้าลำบากใจหรอก อันหลิงเกอเข้าใจความลำบากของบ่าวรับใช้พวกนี้ดี ในเมื่อเป็นคำสั่งของเหนียงพวกเจ้าก็ไปเรียกอีเหนียงมาเพื่อให้นางมอบเหตุผลที่บุกค้นเรือนของข้าหากว่าเหตุผลมากพอข้าจักยอมให้พวกเจ้าค้น เมื่อได้ฟังอันหลิงเกอกล่าวมาเช่นนี้พวกเขาก็แสดงท่าทีลำบากใจหนักกว่าเดิมบ่าวเยี่ยงพวกตนจักกล้าสอบถามฮูหยินรองได้หรือในยามที่พวกเขากำลังจะขอร้องอันหลิงเกอก็ได้ยินเสียงของหลี่ซื่อดังขึ้นมาจากด้านหลัง เกอเอ๋อกำลังทำอันใดอยู่หรือบ่าวรับใช้พวกนี้ทำอันใดให้เจ้ามิพอใจเล่า หลี่ซื่อถามอันหลิงเกอด้วยท่าทีเป็นห่วงแต่เมื่อเหลือบตาไปทางบ่าวรับใช้ก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที ข้าให้พวกเจ้ามาค้นเรือนคุณหนูใหญ่แล้วมัวทำอันใดอยู่ตรงนี้ยังมิรีบไปตรวจค้นอีกหรือ หยุดก่อน อันหลิงเกอร้องเรียกพวกเขาแล้วหันไปจ้องหลี่ซื่อ อีเหนียงสั่งให้บ่าวรับใช้ตรวจค้นเรือนของข้าท่านต้องมีเหตุผลที่เหมาะสมใช่หรือไม่ ข้าทำเยี่ยงนี้ย่อมมีเหตุผลอยู่แล้ว หลี่ซื่อเอ่ยพร้อมรอยยิ้มแต่แววตาแข็งกระด้าง เนื่องจากวันนี้มีบ่าวมารายงานว่าเห็นโจรบุกเข้าจวนมิรู้ว่าขโมยสิ่งใดไปบ้างพวกเขาจึงตามจับโจรมาถึงที่นี่ แต่เพราะเรือนชีอูเป็นของเจ้าพวกเขาจึงมิกล้าบุกเข้าไปและมารายงานเรื่องนี้แก่ข้า กอบกับเรื่องที่ห้องเก็บสมบัติโดนบุกรุกเมื่อครั้งก่อนยังตามหาผู้ร้ายมิเจอข้าคิดว่าโจรคนนี้อาจเป็นคนเดียวกับครั้งก่อนเมื่อคิดได้เยี่ยงนั้นข้าก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเกอเอ๋อจึงสั่งให้พวกเขาตรวจค้นเรือนฉีอู คำกล่าวของหลี่ซื่อแสดงถึงความหวังดีต่อจวนโหและอันหลิงเกอเป็นอย่างมาก อันหลิงเกอจ้องมองหลี่ซื่อครู่หนึ่งแล้วหัวเราะออกมา ในเมื่ออีเหนียงเป็นห่วงข้าถึงเพียงนี้ข้าก็จักมิรั้งพวกเขาอีกแล้วปี้จูเปิดทางให้พวกเขาเข้าไปตรวจค้นเถิด ปี้จูตอบรับแล้วเปิดทางให้พวกเขาเข้าไป เมื่อเห็นเยี่ยงนั้นหลี่ซื่อก็ยกยิ้มมุมปากอย่างย่ามใจรอคอยการค้นหาสิ่งของเหล่านั้นออกมาแล้วอันหลิงเกอก็จะกลายเป็นหัวขโมยทันทีมิแน่เรื่องนี้อาจร้ายแรงจนโดนยกเลิกการสมรสระหว่างมู่ซื่อจื่อก็ได้ หลี่ซื่อรออยู่ครู่หนึ่งพวกบ่าวรับใช้ที่เข้าไปตรวจค้นก็ออกมารายงาน เรียนฮูหยินรองในเรือนของคุณหนูใหญ่มิมีสิ่งแปลกปลอมเลยขอรับ เป็นไปมิได้ หลี่ซื่อเอ่ยสวนเสียงดังลั่นเมื่อนึกได้ว่าแสดงกิริยามิเหมาะสมออกมาจึงค่อยๆปรับท่าทีให้เป็นปกติ พวกเจ้ามารายงานข้าเองมิใช่หรือว่าโจรหลบหนีเข้าไปในเรือนคุณหนูใหญ่จักมิพบสิ่งผิดปกติได้อย่างไร เยี่ยงนั้นพวกเจ้ารีบเข้าไปค้นอีกรอบห้ามให้โจรที่หลบซ่อนอยู่ลอบทำร้ายคุณหนูใหญ่เด็ดขาด หลี่ซื่อแซงห่วงใยและสั่งให้บ่าวรับใช้ไปตรวจค้นอีกครั้งแม้แต่แม่นมเจ้าที่อยู่ข้างกายของอลิงเกอยังเห็นด้วยกับคำสั่งของหลี่ซื่อ พวกเจ้าไปตรวจค้นให้ดีห้ามปล่อยโจรหลบหนีไปได้มิเช่นนั้นข้าจัดการพวกเจ้าแน่